สวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกันคือเก่านะครับผมกับบ่าวชัยศรีสะเกษ channel นะครับผม อ่ามื้อนี้ก็มาพ้อกันอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือทรัพย์สุนทรนะครับเปิดให้บริการทุกวันอังคารนะครับ ของท่านนายกสุนทรนะครับผมเบอร์โทรเพิ่นก็ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หก ห้า หก เจ็ด เจ็ด สี่นะครับ มื้อนี้เฮาก็มาอัปเดตราคาคือเก่านะครับอัปเดตราคาวัวราคาควายนะครับมื้อนี้นะครับควายก็มีมีเพิ่นเอาขึ้นรถแล้วละ เหลือแต่งัวนะครับบ่หลายตัวดอกมื้อนี้นะครับ แต่ว่าก็สิมาเปิดราคาให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าบ่ได้ไปไกลนะครับมื้อนี้นะครับ ทายอยู่เลาะบ้านนี่แหละตลาดทรัพย์สุนทรนะครับผมช่องบ่าวชัยศรีสะเกษผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ อ้าวเดี๋ยวมื้อนี้ ได้หน่อยได้หลายจังใดก็ ฝากพี่น้องติดตามนำแน่นะครับ เดี๋ยวจะไปเปิดราคากันเลยนะครับผม กลับมาเบิ่งช่วงพิเศษนะครับช่วงพิเศษแปะคลิป นะครับตลาดทรัพย์สุนทรนะครับ มาเบิ่งราคางัว งัวงามๆนะครับ มีงัวงามมาถ่ายเบิ่งนะครับช่วงแรกๆนี่ เอาหน้าสวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่มาเบิ่งงัวเพิ่นนี่งัวหน้า เพิ่นเลี้ยงไว้นะครับผมตัวนี้สีน้ำตาลแดงเข้มเลย เอ่อประมาณจักเดือนแล้วนะงัวตัวนี้ประมาณ แปดเดือนเนาะ ประมาณเจ็ดแปดเดือนนี่ละ นะครับนี่มาเบิ่งเด้อครับสีน้ำตาลแดงเข้มเลยสวยงามนะครับตัวนี้บ่มีหม่องติเลยพี่น้อง อ่าเป็นงัวแม่พันธุ์แม่แบบได้สบายๆนะครับผู้ใดหาอยู่เป็นแม่พันธุ์แม่บอกนี่ได้สบายๆเลยนะครับตัวนี้บามันนะครับ บามันลูกผสมนะครับนี่ สีน้ำตาลแดงส่วนสูง ส่วนสูงว่าตัวนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบวกนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบวกหนึ่งร้อยสามสิบขึ้นนะครับแข้งขานี่พี่น้องเบิ่ง แข้งขาสวยงามนะครับ ขาสวยงามแล้วก็เครื่องเพชรโค่นหางนะครับเครื่องดำเครื่องโบดครบเครื่องเลยตัวนี้ นะครับนี่นี่ นี่ นี่ถ่ายให้เบิ่งเด้อนะครับ เอ่อส้นกันกับตัวน้อยอยู่ดึงเข้ามาใกล้ๆนะ นะ นี่นี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งความงามของมันนะครับนี่หน้าตาหน้าตาลองซองเลย ต่างข้อย่านๆสวยๆนะครับ ผู้ใดหาอยู่สิเป็นแม่พันธุ์แม่บอกนี่ตัวนี้ สวยงามแห้งนะครับ เบิ่งเบิ่งน้ำไตของมันก่อนนี่นะครับ น้ำไตสวยงามตำหนิบ่มีนะครับแข้งขาทุกอย่างทกถอนรับประกันนะครับ รับประกันขาทกขาถอนรับประกันเบิดสวงสุดสวงส้มรับประกันให้เบิดนะครับผม อ่าบ่มีบ่มีตำหนิจังหม่องนะครับงัวตัวนี้งามแห้งนะครับผม เพิ่นเปิดราคาไว้ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทนี่ต่อรองได้เนาะหน้าเนาะ สี่หมื่นห้าพัน นี่ก็ต่อรองได้เบิ่งพี่น้องงัวงามๆนะครับนี่ หน้าตาดี หน้าตาลองช่องเลยพี่น้อง เบิ่งแข้งขาทั้งหน้าเด้อนี่ถ่ายเบิ่งชัดๆนะครับถ่ายเบิ่งโดนๆแน่จังหน่อย นะครับ นี่ ท่วงท่าลีลานะครับเบิ่งหัวเบิ่งหูนะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์แบบเลยงัวตัวนี้สีน้ำตาลแดงเข้มเลยบ่มีตำหนินะครับตำหนิแวดล้อมหาบ่พอจังมอง นะครับ ตำหนิแน่แต่ว่ามันงามนะครับตัวนี้สวยงามนะครับ อ่านะครับนี่เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้องถ่ายเบิ่ง ราคาเพิ่นเปิดไว้ก็บ่แพงดอกสี่สิบห้านะครับงัวมันงามนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาท สีน้ำตาลแดงเข้มเลยนี่บ่มี หาหม่องติบ่เห็น นะครับผมนี่เหี่ยวให้เบิ่งเพิ่นเหี่ยวเหี่ยวโชว์ให้เบิ่งเลยนะครับนี่เบิ่งโคนหางใหญ่ๆพี่น้อง โคนหางใหญ่ๆเครื่องเพศดำๆนะครับนี่ นะครับ ทุกอย่างสวยงามนะครับ สี่หมื่นห้าพัน นะครับผู้ใดสนใจ สนใจก็เดี๋ยวสิทักเข้ามาในเบอร์โทรเดี๋ยวถามเบอร์โทรกันนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีก เบิ่งความงามของตัวนี้ซะก่อน เอาผู้ใดหาอยู่นะครับ ผู้ใดหาอยู่เสียวไปเป็นแม่พันธุ์แม่แบบแม่บล็อกนี่ สบายสบายเลย เลี้ยงไว้อีกจังน้อยขุนอีกจังน้อยก็สามารถเป็นแม่พันธุ์ได้ก็หาตัวดีๆมาผสมเอาพี่น้องนะครับ เกษตรกรท่านใดนะครับสนใจตัวนี้ยังบ่ฮู้ว่าเป็นลูกของตัวใดเนาะน่ะเนาะ นะครับเพิ่นก็ได้มาเพิ่นก็ว่ามันงามเพิ่นก็ได้มาคือกันนะครับแต่ว่าแห่งเป็นงัวมีสายพันธุ์อยู่ดอก ตัวนี้บ่มีใบเกิดนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับไม่มีใบ อ่าไม่บ่มีใบเกิดนะครับเฮาก็บ่ฮู้ว่าเป็นลูกของตัวใดแท้ดอกนะครับแต่ว่าเบิ่งทรงมันงามนะครับพี่น้อง งัวสิใหญ่เป็นนาอยู่สิงามเป็นนาต่อนะครับเป็นแม่พันธุ์ได้สบายๆแม่นขาใหญ่กล้ามเนื้อหลายแล้ววะนะครับ
ขาใหญ่ขาใหญ่กล้ามเนื้อหลาย
เอามาเบิ่งอีกตัวนึงนะครับตัวนี้ สี่หมื่นห้าพัน บาทเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาท นี่ ย่างโชว์ให้เบิ่งเลย นะครับต่อรองกันเข้ามาเบิ่งนะครับ ไก่ไก่กับทรงคือเก่านะครับต่อรองกันเข้ามาค่าน้ำมันนะครับ กันต่อได้พอส่งเพิ่นก็ร้อยโลเพิ่นก็ส่งฟรีคือกันนะครับ ราคา เอาหน้ามาเบิ่งตัวนี้บัดนี้ตัวต่อไปนะครับผม
เอาเอาเอาท่ายืนงามๆเนี่ยนี่
ตัวต่อไป อ่านี่นี่นี่ท่ายืนงามๆเพิ่นว่า ท่าให้เบิ่งท่ายืนงามๆเนี่ยเพิ่นว่า
ยืนเสิร์ช
<laughs> นะครับผม นะครับสวยงามนะครับสวยงามงวดตัวนี้นะครับ นี่ ทายแดดกลางแดดในจังน้อยแห่งแต่งามครับนะครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เอาไปเบิ่งตัวต่อไปครับผม นี่ตัวนี้ก็งามคือกัน มาเบิ่งมาเบิ่งต่อ นี่เด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้สีสูงกว่าตัวนั้นเนาะหน้าเนาะ ตัวนี้สีสูงกว่าตัวนั้นนะครับสีน้ำตาลแดงเข้มคือกันนะครับน้ำดีทุกอย่างครับเครื่องโบดครบเครื่องคือกันตัวนี้นะครับผม นี่ไทยเบิ้งน้ำไต่มันนะครับพี่น้อง นะครับ แข้งขาช่วงล่างสวยงามเบิดนะครับท่ายืนก็งามนะครับ ตัวนี้สูงกว่าตัวนั้นอยู่ดอกประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับผมส่วนสูง นี่นะครับ ส่วนสูงประมาณหนึ่ง
ร้อยสามห้าร้อยสี่สิบ
ร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผมนะครับได้ช่วงยาวอยู่
ส่งเงี้ย
เครื่องโบดครบเครื่องเลยตัวนี้คือกันนะครับนี่หูขอบหูดำๆนะครับ
ขอบหู
เอ่อลำแข้งลำขานะครับได้ดำนะครับเครื่องดำนะครับตัวนี้เครื่องโบดครบเครื่องเลย
ดีมัด ขาก็
ตัวนี้หูบ่ยาวแห้งนะครับหูหูบ่บ่เลยหน้านี่ก็บ่ถึงหูกระทบดอกบามันลูกผสมคือกันนะครับตัวนี้ นี่ ครับสวยงามย่างมาให้เบิ่งเลย นะครับเดี๋ยวถ่ายข้างนี้ให้เบิ่ง นี่ ท้ายข้างนี้ให้เบิ้งน้ำนะครับนี่ เชื่องนะครับหู้งัวตัวนี้ผิวเนียนนะครับผิวเนียนตำหนิไม่มีนะครับ lumpy skin บ่เป็นนะครับตัวนี้เด้อนะครับ แข้งขาทุกอย่าง สวยงามเบิดนะครับนี่ได้การเลย นี่เบิ้งหน้าตาพี่น้องหน้าตามันเด้อ นี่เบิ้งต่างข้อย่านๆต่างข้อใหญ่ๆนะครับสีใหญ่ไปหนาสีงามไปหนาอยู่งัวตัวนี้นะครับผม ตัวนี้มันมันจะเดือนแล้วนะ
แปด
ประมาณประมาณเก้าเดือนเนาะเก้าเดือนสิบเดือนนี่แหละครับงัวตัวนี้เด้อนะครับแปดเก้าเดือนนี่แหละนะครับ ตัวใหญ่กว่าตัวแรกนะครับผมนี่เบิ้งทายืนเลยนะครับ ผงาดสวยงามนะครับตัวนี้เปิดราคาไว้ เอ่อ สี่หมื่นเจ็ดพันนะครับสี่หมื่นเจ็ดพันต่อรองได้นะครับผมราคาพร้อมส่งนะครับร้อยโลส่งฟรีนะครับนี่ สี่หมื่นเจ็ดนี่นะครับ นี่เบิ้งแข้งเบิ้งขามันนะครับเบิ้งโค่นหาง เบิ้งโค่นหางเบิ้งเครื่องเพศดำๆนะครับนี่โค่นหางใหญ่ๆ เครื่องเพศดำๆนะครับ นี่ทายาง บ่มีตำหนิจักหมองคือกันตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นงัวเลี้ยงเองนะครับงัวอยู่ในบ้านนี่แหละ นะครับหน้าเพิ่นเกี่ยวหญ้ามาให้กินอยู่นั่นกำลังเอาหญ้าลงอยู่นั่น นะครับผม อ่ามาทายแปะตลาดนัดทรัพย์สุนทรจักหน่อยนะครับช่วงเปิดหัวนะครับผม ตัวนี้ราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับงัวประมาณเก้าเดือนนะครับผม สวยงามนะครับพี่น้องสวยงามนะครับ นี่ย่างรอบๆให้เบิ่งก่อน นะครับนี่ทายางพร้อมให้เบิ่งทายางนำ เป็นงัวงามอีกตัวหนึงคือกันนะครับสำหรับของหน้าเล่านะครับ นี่พี่น้อง ขาทกขาถอนทุกอย่างนะครับสวงสุดสวงส้มรับประกันให้นะครับ เอ่อเครื่องทุกอย่าง บ่มีปัญหานะครับสวยงามนะครับผม เดี๋ยวเพิ่นเอาหญ้าให้กิน นี่
มาลูกไหม
กิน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 หญ้าเบิ้ง หญ้าก็เกี่ยวมาหญ้าบ่อืดนะครับบ้านเฮาเอาไปเลี้ยงไปขุนเอานะครับผมผู้ใดอยากให้มันใหญ่มันสูง เอ่อก็เพิ่มหัวอาหารเพิ่มโปรตีนน้ำนะครับเพิ่มแร่ธาตุ เกลือแร่น้ำแน่จังหน่อยนะครับ
ตัวคุณกินยาเบิ่ง
เออ นะครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทเด้อตัวนี้ราคาร้อยโลส่งฟรีนะครับต่อรองกันเข้ามาได้นะครับ ผู้ใดสนใจต่อรองกันเข้ามานะครับผม อ่าเบอร์โทรนะครับฝากเบอร์โทรนำ ศูนย์ เก้า หก หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้านะครับผมช่องเบาชัยศรีสะเกษ channel นี่แหละนะครับ ผู้ใดสนใจทักเข้ามานะครับศูนย์ เก้า หก หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้าราคาคุยกันได้ต่อรองกันได้นะครับง่วงงามๆทายเปิดหัวให้เบิ้งนะครับ มันยังมีอีกตัวนึงบ่นี่ตัวน้อยนะครับนี่ ยังมีอีกตัวนึงตัวน้อย นี่ง่วงงามของเพิ่นสองตัวแล้วก็ยังมีอีกตัวน้อยบัดนี้ ตัวน้อยนี่ราคาย่อมเยานะครับนี่ง่วงประมาณสี่เดือนนะครับนี่สามสี่เดือนนี่ละสี่เดือนนะครับส่วนสูงประมาณร้อยสิบนะครับโดยประมาณนะครับ
นั่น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 
ตัวนี้สีเหลือง สีเหลืองข้าวเปลือกนะครับผม สีเหลืองข้าวเปลือกนะครับนี่ สีเหลืองข้าวเปลือกสวยๆนะครับตัวนี้หูกระทบงามๆเลย งัวน้อยนะครับ ผู้ใดสนอกสนใจตำหนิแวดล้อมนี่บ่มีหยังนะครับนี่มีแต่ความงามความน่ารักนะครับ นี่ตัวน้อยๆนะครับ ตัวนี้เปิดราคาไว้ สองหมื่นสี่พัน เด้อพี่น้องเด้อ สองหมื่นสี่พัน บาทร้อยโลส่งฟรีคือกันตัวนี้นะครับผม นะครับนี่ งัวน้อยงัวงามนะครับเครื่องครบคือกันตัวนี้นะครับผม ถ้ายืนก็สวยนะครับหนอกก็นุ่นๆนะครับพี่น้องหนอกใหญ่ๆขนาดตัวนี้น้อยนะครับผมโค้งสร้างดีแข้งขาหนา นะครับตัวนี้เป็นแต่เอาไปเลี้ยงพี่น้องราคาเกษตรกรนะครับ เป็นแต่เอาไปเลี้ยงเลี้ยงจังน้อยมันก็หนาขึ้นกว่านี้ราคาเปลี่ยนนะครับผม เลี้ยงบ่ดนนะครับหญ้าเฮาหลายๆหัวอาหารดีๆ นะครับห้ำผสมหัวอาหารน้ำแน่นะครับ ตัวนี้บ่ต้องพูดถึงเลยงามลองช่องเห็นบ่ท่ายืนพี่น้อง สีเหลืองข้าวเปลือกนะครับสวยๆราคา สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับผมนี่ตัวนี้ ถ้าให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ผู้ใดหาอยู่ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามานะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า หก หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้านะครับผม นี่นี่นี่ทายเข้ามา ย่างเข้ามานะครับ ตัวนี้ก็อยู่คอก คือกันนะครับนั่นคอกเพิ่น คอกบักใหญ่นะครับงัวก็ผ่านมาผ่านไปคือกันนะครับ แต่ว่าหญ้านี่แน่นอนเกี่ยวหญ้ามาให้กินหญ้าหลายแห้งนะครับ นี่พี่น้องเบิ่งแข้งเบิ่งขามันเด้อ นะครับ แข้งขามันหน้าตามันนะครับ สวยงามลองช่องเลยงัวสองหมื่นสี่เป็นตะซื้อพี่น้องเป็นตะซื้อ สนใจก็ทักเข้ามานะครับผมตามเบอร์โทรที่บอกไว้นะครับ นี่ถ่ายเบิ่งชัดๆนะครับ สองหมื่นสี่พัน บาทต่อรองได้ร้อยโลส่งฟรีนะครับตัวนี้นะครับ เอาผู้ใดสนอกสนใจทักกันเข้ามาโทรกันเข้ามาเด้อนะครับช่องบ่าวชัยศรีสะเกษ channel นะครับ ศูนย์ เก้า หก หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า อ่าสำหรับ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปนะครับของตลาดทรัพย์สุนทรกันนะครับโอเคขอบคุณหลายๆครับผม เอามาเบิ่งตัวแรกกันเลยนะครับผม
ครับครับ
นี่ตัวแรกของตลาดทรัพย์สุนทรนะครับสวัสดีครับผมพี่
ครับผม
สวัสดีครับ เอานี่มาเบิ่งนะครับพี่น้องนี่งัวหู บาซินแม่นบ่พี่
ครับผม
ตัวนี้สไตล์บาซินนะครับนี่เบิ่งเด้อ หูยาวๆนี่นะครับผมนะครับตัวนี้ได้ลูกหรือบ่พี่
ลูกหนึ่งครับ
ตัวนี้งัวลูกหนึ่งนะครับเบิ่งยืนยืนผงาดเลยนี่
ครับเลือดลูกมันครับ
ยืนผงาดเลยนะครับตัวนี้ งัวหูยาวๆหูบาซินฮินดูบาซินนะครับต่างข้อไล่ๆ นะครับได้ลูกหนึ่งกันละนะครับ ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับผมโค้งสร้างดีโค้งสร้างใหญ่โค้งสร้างยาวนะครับตัวนี้ นะครับงัวได้ลูกหนึ่งแข้งขานี่ยาวหางยาวพี่น้องตัวนี้มีมีตำหนิหยังบ่พี่
มีนมมันอยากหดครับสองหดเพราะว่าลูกมันมาดูดแต่หน่อย
นมมันหดแม่นบ่
ครับมีสองเรื่องอื่นบ่มี
แนวอื่นบ่มีเห็นบ่
ครับสี่นมอยู่แต่สองหนึ่งมันหดครับ
สี่สี่นมแต่ว่าอีกสองนมหด
ครับผม
อ้าว บอกตำหนิเพิ่นเพิ่นแจ้งตำหนิมานะครับผม นอกนั้นตำหนิส่วนอื่นบ่มีหยังเพิ่นว่ามีแต่นมหด
ขาทกขาถอนมาลูกออกขึ้นให้
ทกถอนมดลูกออกคืนให้นะครับ ตัวนี้เปิดจักบาทครับพี่
สี่หมื่นสามครับ
เปิดราคาไว้สี่หมื่นสามพันบาทนะครับสี่หมื่นสามพันบาทต่อรองได้บ่ครับ
ต่อรองเลยครับ
ต่อรองได้เนาะนะครับ เอาตัวแรกของตลาดทรัพย์สุนทรนะครับ ผมนี่สี่หมื่นสามพันบาทต่อรองได้งัวฮินดูบราซิลนะครับตำหนิมีนมนมหด
ครับ
สองนม
ครับลูกผู้ดูดตัวหน่อย
นะครับ ลูกมันบ่ดูดแต่น้อยเพิ่นว่า อ่ะเบิ่งตัวนี้แล้วไปเบิ่งตัวต่อไป ตัวนี้ของพี่คือกันบ่
ตัวครับตัวเดียวครับเอามาตัวเดียวครับ
ของผู้ใดเนาะ มาตัวเดียวแม่นบ่ ตัวนี้ของผู้ใดเนาะ
ไม่ได้ผู้ใด
อ่ะมาถ่ายแหน่มาถ่ายแหน่ของผู้ใดนี่ ถ่ายให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำ ของนี่ให้วันบ่
ครับผม
อ่ะหวัดดีครับหวัดดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
หน่อยกระทายหลายกระทายมื้อนี่
ไทยหลายกับไทยครับ
บ่ได้ไปไกลหรอก
ธรรมดา
ตัวนี้ตัวนี้ได้ลูกจักโตแล้วครับนี่
แม่แม่ม่านครับแม่ม่าน
ตัวนี้แม่ม่านแม่นบ่
แม่ม่าน
ตัวนี้งัวท้องจักเดือนแล้วครับผม
ท้องได้ เดือนหนึ่งครับ
ท้องได้
ทำสิบเจ็ดมือครับ
ท้องได้เดือนหนึง
ครับผ่านรอบแรกครับรอบสอง
ครับ ผ่านรอบแรกแล้วแม่นบ่
รอบสองไก่ฮอดแล้วครับ
รอบสองใกล้สิฮอดแล้วนะครับผมท้องตัวใดไว้เนาะ
ท้องพอพันคุ้มคุ้มโตอยู่บ้านนะครับ
โคมตัวอยู่บ้านมาแม่นบ่บามันแดงแม่นบ่
ครับแม่นครับของผมครับ ปลามันแดงครับ
บามันแดงใหญ่นะครับลูกผสมคือกัน
คอแดงไงครับ หัวโล้นๆเลยล่ะ
หัวโลนตัวนี้ลูกที่เท่าไหร่แล้วนี่
ลูกก็จิเป็นบดลูกสองหรือมั้งครับนี่ครับ
โดยประมาณเนาะ
ครับผม
โดยประมาณลูกสองนะครับในใน
บ่เกินลูกสองครับ
ในท้องนี่ลูกสองนะครับ
แม่น
ออกออกสีด่างๆเนาะ
ด่างเนี่ยครับด่างเนี่ยตะว่างตีโพดดีครับเครื่องดำ
ดาวกระจายนะครับ ครับเครื่องดำดีนะครับ ตัวนี้งัวสไตล์ อ่า
โอ้หูกระทบครับหูกระทบ
หูกระทบบ่กระทบนิดหน่อย
ครับแม่นครับผม
หูกระทบนิดหน่อย
ครับผม
นะครับ เป็นงัวบามันลูกผสมนะครับ ตัวนี้ สีน้ำตาลแดงคือกัน แต่ว่าเครื่องโบดครบเครื่องคือกัน มีดาวกระจายในอ่าในต่างข้อกับทั้งขางนะครับอ่านมนมติงบ่
บอมีครับผมมี
อ่านมบ่ติง
นุ่มซีครับผม
นมซีตัวนี้ได้หนาได้ใหญ่นะครับพี่น้องนี่
ครับผม
ลูกที่สองละอยู่ในท้องเพิ่นผ่านรอบหนึ่งแล้วรอบที่สองกำลังเข่านะครับ
ครับผม
ส่วนสูงนี่อยู่ที่ประมาณร้อยห้าสิบห้าบวก
ครับผม
นะครับแข้งขาทุกอย่างรับประกัน
รับประกันกันทุกอย่าง
ทกถอนรับประกันให้สวงสุดสวงส้มรับประกันให้นะครับนี่
ครับผม
นะครับ พี่น้องเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งหน้าตาก่อนนี่นี่ งัวเชื่องงัวขุนนะครับนี่ นี่งัว
สวยๆครับสวยๆ
เชื่องแห้งสวยๆนะครับ เปิดไว้จักบาทเนาะ
เปิดไปอาสิบสองครับผม
เปิดราคาไว้ห้าหมื่นสองนะครับต่อรองได้นะครับ นี่เบิ่งทายางรถนะครับ ตัวนี้รับประกันบ่หมันเนาะ
พอครับพอครับ
นะครับ ตัวนี้รับประกันไม่หมันนะครับห้าหมื่นสองพันบาทเพิ่นทับไว้แล้วล่ะนะครับ
ทับไปแล้วครับ ผ่านรอบแรกรอบสองกับมือมือนี่ครับ
รอบสองกับมือมือนี่ละผ่านแล้วนะครับ เอาถ่ายเบิ่งโค่นหางใหญ่ๆ โค่นหางใหญ่ๆนะครับนี่เครื่องเพชรดำๆเครื่องดำเบิดเลยนะครับ ผม นะครับลำแข้งลำขาสวยงามลงสวงยาวใหญ่หนานะครับห้าหมื่นสองบ่
ครับผม
ห้าหมื่นสองพันบาทต่อรองได้นะครับตัวนี้เด้อนะครับ
ครับผม
นี่นี่นี่พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งทายางรถยางน้ำกล่องอยู่นี่ เอาฝากไว้นำผู้ใดหางัวสไตล์ใหญ่ๆหนาๆอยู่หูกระทบสวยๆตัวนี้นะครับห้าหมื่นสองพันบาท
ผมนี่แม่ลูก
อ่าสนใจก็ เดี๋ยวทักเข้ามาเดี๋ยวถามเบอร์โทรเพิ่นที่หลัง มาเบิ่งอีกนะครับนี่
เป็นแม่ลูกครับผม แม่กับม่านได้เพิ่นมาได้เข้าสามเดือนแล้วครับ
ตัวนี้มาเบิ่งงัวแม่ลูกนะครับงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับนี่ลูกก็ออกหนาคือกัน สีเหลืองข้าวเปลือกนะครับลูกมันได้เป็นจักเดือนประมาณห้าหกเดือนป่ะ
ครับประมาณหกเดือนนี่แหละครับ
โดยประมาณนะครับหกเดือนได้ลูกเพิ่นนี่ลูกตัวแม่นะครับตำหนิลูกมันมีบ่ครับ
บ่มีครับบ่มีครับ
ตำหนิลูกบ่มีนะครับผมแม่ก็แม่ก็ท้องแล้ว
ท้องแล้วครับท้องแล้ว
แม่ท้องจักเดือนแล้วครับผม
เพิ่นมาได้เข้าสามเดือนเนี่ยครับ
แม่มันนี่ท้องเข้าสามเดือนแล้วนะครับผมนี่เบิ่งก่อนนะครับ งัวคมนี่นะครับพี่น้องนี่ เปิดเท่าไหร่พ่อตัวนี้พ่อ
เปิดไว้ห้าสิบห้า
เปิดไว้ห้าสิบห้า ซื้อสองได้สามเนาะท้องแล้วแม่นบ่
สองในสาม
นะครับม่านแล้วนะครับตำหนิมีบ่นี่ บ่ได้ประกันบ่
บ่อันนี้ว่าบ่
อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาชื่อว่านี่
เพิ่นไปซื้อมาหมู่บ้านแม่นบ่ เอานี่พี่น้องเบิ่งเบิ่ง
มันนี่มาแท้นี่
เบิ่งแม่มันเพิ่นว่าม่านแท้
เอออันนี้มาแล้ว
นะครับ จักเดือนก็พ่อ
เดี๋ยวจังน้อยเดี๋ยวโทษครับเดี๋ยวเดี๋ยว
จักเดือนก็ม่านจักเดือนก็ นี่นะไปแล้วนะพี่น้องนี่ย่างไปแล้ว นี่ให้วันจักจักเดือนแล้วท้องนี่
สามเดือนกว่า
ท้องสามเดือนเนี่ยครับก็จะว่าสามเดือนเนี่ยครับ
ท้อง ท้องสามเดือนโค้มโตมาแม่นบ่
ครับแมนครับแมน
เออเพิ่นโค้มโตมานะครับพี่น้องนี่แม่มันแม่ใหญ่ๆนี่ลูกลูกประมาณ สามโต
ครับผมลูกสามนี่แหละครับลูกสามใน
ลูกลูกสามในท้องเนาะ
ครับผม
นะครับลูกลูกสามในท้องนะครับผู้ใดหางัวแม่ แม่ลูกนะครับ ซื้อสองโตได้สามโตนี่นะครับราคาเท่าไหร่ก็ห้าหมื่นเท่าไหร่ก็
เปิดไปหาชิมหาครับผม
เปิดไปห้าสิบห้านะครับห้าหมื่นห้าพันบาทนี่ตัวนี้เด้อพี่น้องงัวแม่ลูกลูกกับสีเหลืองกับเปลือกแม่กับสีเหลืองกับเปลือกคือกันนะครับ นี่เบิ่งตำหนิแวดล้อมส่วนอื่นบ่มีตัว
ครับผมบ่มีครับ
อ่าบ่มีหยังเนาะแต่ว่า มันมัน
ครับ
อ่า
ลูกกินนมอยากจ้อยแน่บัดนี้ห่างนมแล้วล่ะครับ
ลูกกินนม อ่าห่างนมแล้วล่ะเพิ่นว่าขาดน้ำเลี้ยงน้อยนึงนะครับบ่หลายดอกแต่ว่ากระท้องแล้วล่ะนะครับผู้ใดสนใจห้าหมื่นห้าพันบาทงัวแม่ลูกคู่นี้นะครับ
ห่างนมแล้วแม่แม่ตีแล้วล่ะครับ ครับผม
อ่าเดี๋ยวโทรเข้ามาสอบถามเพิ่นได้เอามาซ้ำนี่บ่
นี่ซ้ำนี่ครับ
อ๋อมีซ้ำนี่แม่นบ่เอามีหน่อยทายหน่อยมีหลายทายหลายนะครับ
ครับผม
ทายพี่น้องได้เบิ่งเอาฝากเบอร์โทรนำแน่ครับบัดนี้
เบอร์โทรก็ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
หกสามสี่
หกสามสี่
เก้าแปดสามศูนย์
เก้าแปดสามศูนย์
หอยวันสารคามคนเก่าคนเดิมครับผม
นายหอยวันสารคามคนเก่าคนเดิมนะครับผม
ครับผม
อ่าโอเคขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ทั้งคุณของผู้ใดเนาะ
ของเงินนั่นนะครับพี่พ่อ
เอา เหลืออยู่ บ่หลายตัวดอกแต่ว่ากับมาทายคือเก่านะครับ เอาพ่อมาพ่อมาทายแน่ทายแน่ ถ้ามีคนอยากเบิ่ง ถ้ามีคนโทรมาซื้อ แม่นบ่ เอามาเบิ่งตัวนี้ งัวสาวบ่ครับนี่ เอามาเบิ่งพี่น้องงัวสาวตัวนี้ประมาณสองปีบ่ครับพ่อ โดยประมาณนะครับงัวสาวตัวนี้ประมาณสองปี ผิวเนียนดีนะครับผมตำหนิมีบ่พ่อ
จะมีหยังเลย
ตำหนิบ่มีเนี่ยทายางยางให้เบิ่งเลยนะครับพี่น้องนี่นะครับ ยางให้เบิ่งทกถอนรับประกันสวงสุดสวงส้มรับประกันงวดตัวนี้สมบูรณ์อยู่นะครับ ผิวพรรณสวยงามดี นะครับแข้งขาดีเบิ่งหน้าตา นี่หน้าตางัวประมาณสองปีน้อยๆนะครับนี่นะครับตัวนี้เคยผสมหรือเปล่าครับพ่อ
บ่ครับบ่ทันผสมเนี่ย
ยังบ่ทันได้ผสมจักเทื่อแม่นบ่เป็นแม่สาวซิ่งๆเลย
ครับบ่ทัน
นะครับส่วนสูงนี่ อยู่ที่ราวๆประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับนี่ตัวนี้ประมาณโดยประมาณนะครับพี่น้องนี่หน้าตาเพิ่นแข้งขาเพิ่นนี่เบิ่งเอา
พร้อมรูปลายเลยครับ
นะครับ
เที่ยงเที่ยง
ผิวเนียนดีนะครับสีน้ำตาลน้ำตาลแดงแต่ว่าแห่งบ่เข้มแห้งนะครับผม นะครับ สวยงามคือกันนี่เบิ่งโค่นหางทั้งหลังเปิดไว้เท่าไหร่ครับพ่อ
เปิดไปสี่หมื่นห้าพันครับ
เบิ่งโค่นหางใหญ่ๆพี่น้องโค่นหางแข้งขาลำแข้งลำขาสวยงามนะครับแม่สาวเปิดไว้สี่หมื่นห้านะครับต่อรองได้นะพ่อเนาะ
ครับร้อยโลส่งฟรีคือเก่า
สี่หมื่นห้าต่อรองได้ร้อยโลส่งฟรีนะครับผม เอาตลาดคนมาหน่อยนะพ่อมื้อนี้
ครับ
นะครับเอาฝากไว้น้ำพี่น้องนี่ผู้ใดสนใจงัวแม่สาวนะครับสองปีกว่าๆนะครับเปิดราคาไว้ สี่หมื่นห้าพันบาทนะครับ เอ่อเครื่องครบคือกันนะครับผมงามๆเบิ่งเบิ่งน้ำล่างมันพี่น้อง น้ำไตก็สวยคือกันนะครับผมแข้งขาทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะครับงัวตัวนี้สี่หมื่นห้ายังต่อรองลงได้อีกนะครับผม เอาพ่อฝากเบอร์โทรน้ำในพ่อบัดนี้
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสองเจ็ด
สองสองเจ็ด
หกเก้าแปดสาม
หกเก้าแปดสาม
ห้อยเอกครับห้อยเอก
พ่อเอกห้อยเอกล่องค่ำเด้อ
ล่องคำ ครับ
นะครับผม อ่าในห้อยทุกคนเพิ่นก็มีฉายาของเพิ่นคือกัน <laughs> เอาโอเคพ่อขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผมครับครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ตลาดคนมาหน่อยนะพ่อเนาะ
ครับวันนี้พดมาหน่อยนะ
มื้อนี้คนมาหน่อยนะครับ ตลาดเพิ่นก็ บ่ฮู้สิว่าจังไดคือกันล่ะจังไดเฮ็ดจังไดคนจังสิมาหลายขึ้น นะครับแต่ว่าก็มาถ่ายโปรโมทให้เพิ่นเกือบทุกอาทิตย์นะครับผมอ่าทุกวันอังคารนะครับผมตลาดทรัพย์สุนทรนี่นะครับก็ฝากพี่น้องไว้นำแน่ครับผู้ใดอ่าได้ห้อยท่านใดนะครับอยู่ใกล้ๆก็เอางัวมาประกวดราคากันนะครับผมเอามาแข่งกันนะครับเอามาซื้อมาขายกันนะครับทั้งงัวทั้งควายนะครับ เอามาให้มันคึกคักคึกคืนตลาดเพิ่นนี่หญ้าหลายพี่น้องนี่เบิ่งเลยนี่ นะครับรอบๆนี่มีแต่หญ้า นะครับมาผูกไว้นี่ก่อนกลับบ้านงัวก็อิ่ม นะครับเกี่ยวให้กินได้เลยนะครับผม อ่านะครับฝากไว้นำนะครับตลาดทรัพย์สุนทร อ่าตั้งอยู่นะครับ ถนนอ่าตัดไม้นี่แหละทางทางจากกรุงเทพมากับผ่านผ่านถนนตัดไม้ไปซีเลนนี่ฮอด อ่ามุกดาหารนะครับนครพนมฮอดสวรรณเขตฝั่งลาวพุ่นละ นะครับนี่ ถนนจอดมองจอดรถก็สะดวกสบายนะครับผมจอดรถได้หลาย นะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็ เอางัวมาเบิ่งนะครับมาหลายๆคนมันจังสิคึกคืนนะครับผม เอาฝากไว้นำนะครับช่องบ่าวชัยศรีสะเกษ channel นะครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับอัปเดตราคาเปรียบเทียบราคาให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่านะครับแต่ละพื้นที่นะครับ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ